นะครับท่านผู้ชมก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมก้านก็ได้จัดกิจกรรม KAN Game นะครับผมกิจกรรมนี้เริ่มวันที่ 20 นะครับผมนะชิงคุกกี้ 3,000 คุกกี้นะครับผมใครมานอนอ่างนี่ก่อนนะครับผมได้ 3,000 คุกกี้ไปเลยนะครับผมผมจะขึ้น QR code ให้นะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็ลองเข้ามากันดูได้นะครับผม
อาโยโยโออาโยโยเออิกติอากติอิกติโตอิกิกติกิโตอิกไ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 ตอิกโตอิกไตโตอาโยโยโออาโยโยเออิกติอากติอิกติโตกูเจ็บคอเหี้ยเพลงเหี้ยอะไรวะ
เอากระสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับการ Channel กันเช่นเคยวันนี้ก็อยู่กับเกม Hotel Hideaway กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำไอเทมยอดฮิตที่คนเอามาแต่งตัวกันนะครับผมเนาะก็จะมีหลายอย่างหน่อยนะครับผมนะที่มันแต่งตัวแล้วมันสวยนะครับแล้วคนต้องการนะทั้งหญิงและชายนะครับผมนะไอเทมพวกนี้ก็ไม่ได้จะมาหาง่ายๆนะครับผมไม่มีได้ซื้อทั่วไปตามตู้แบบนี้นะครับผมนะเป็นไอเทมอีเวนต์นะครับผมอีเวนต์ต่างๆเช่นฮาโลวีนคริสต์มาสนะครับผมนะอย่างแรกนะครับผมนะที่คนต้องการกันเดี๋ยว ทรงผมน่าจะไม่มีนะครับผมว่านะแต่ไม่รู้อะไอ้ที่มันฮิตจริงๆนะเดี๋ยวผมจะไปตัวที่มันฮิตจริงๆอะไปตรงรองเท้าดีกว่า รองเท้านะครับผมที่คนฮิตกันนะครับผมคือตัวนี้นะครับผมรองเท้าแตะรูปสัตว์นะครับผมไอตัวนี้นะครับผมสามารถจับจองได้ในอีเวนต์วันฮาโลวีนนะครับผมแต่เพิ่งผ่านมานะครับผมนะก็ถ้าเขาไม่จัดอีเวนต์แยกให้นะแบบมีให้ซื้อแบบสมมติวันเดียวแบบนี้ก็คงต้องรอปีหน้าครับผมนะตัวนี้ก็ฮิตเหมือนกันนะครับเป็นรองเท้าบูทอวกาศนะครับแต่ตัวนี้สามารถหาได้ตลอดเลยนะครับผมในตู้ รีไซเคิลนะครับผมนะสามารถหาได้ตลอดในตู้รีไซเคิลนะครับผมนะครับผมตาเป็น ตารูปหัวใจนะครับผมก็เห็นมีคนใส่กันเยอะอยู่นะสำหรับตาตัวนี้นะครับผม ตารูปหัวใจนะครับผมก็ นานๆทีเนาะก็ในช่วงเป็นอีเวนต์อะไรวะตาไอ้รูปหัวใจอีเวนต์วันวาเลนไทน์นะครับผมสำหรับตารูปหัวใจนะครับผมนะก็สามารถหากันได้เนาะสิ่งนี้จะเห็นทุกคนที่ต้องการมากเลยจมูกแดงหาได้จากไหนจมูกแดงเป็นอีเวนต์คริสต์มาสนะครับผมใกล้มาถึงแล้วนะวันที่1ใครรีบจับจองรีบจับจองนะครับผมนะถ้าไม่จับจองก็น่าจะรอปีหน้านะครับผมปากนะครับผมสำหรับปากก็ ตัวฮิตก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะ ตัวแลบลิ้นนะครับผม เลียสแตมนะครับผมชื่อปากนะครับผมวันคริสต์มาสนะครับผมนะผมซื้อปีก่อนปีนี้ก็จะมาอีกในวันที่1นะครับสามารถรีบจับจองได้เลยสำหรับวันคริสต์มาสสำหรับปากตัวนี้ต่อมานะครับผมปากอม lollipop ไอตัวนี้นะครับผมก็มีมาเหมือนกันนะครับผมนะมีมาเหมือนกันเลยเอาอีกปากนึงละกันที่ฮิตเห็นบ่อย ต่อมาครับปากมีรอยเย็บนะครับผมแต่ตัวนี้ จัดอยู่ในของฮาโลวีนน่าจะรอปีหน้าถ้าไม่มีอีเวนต์แยกนะครับผมนะสำหรับไอเทมยอดฮิตนะครับ ต่อมาหูนะครับหูเอลนะครับผมอยู่ในคริสต์มาสนะครับสามารถซื้อได้วันที่1นะครับผมนะรีบจับจองกันได้นะครับสำหรับเดือนหน้าเนาะ ต่อมาใบหน้าก็เป็นวันวาเลนไทน์นะครับผมสำหรับแก้มแดงนั่นเองเนาะก็มีคนฮิตเอาไปแต่งแนวน่ารักเยอะนะครับผมนะตัวนี้ก็มีเนาะ แต่น้อยน้อยที่จะเห็นนะสำหรับ อายแบบอนิเมะนะครับผมอุ้ยชื่อก็น่ารักนะเออจริงนะ ก็ดีครับรูปหัวใจบนแก้มนะสิ่งที่ฮิตส่วนมากจะเป็นวาเลนไทน์ฮาโลวีนนะครับผมนะแล้วก็คริสต์มาสนะครับผมสีผิวก็ผมไม่ได้มีเยอะนะครับผมนะไม่ได้ซื้ออะไรไว้ก็ไม่มีตัวไหนที่มันเจาะจงนะครับผมนะก็สีผิวปกติแหละเนาะสิ่งที่ฮิตก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะผมก็ขอจบคลิปไปแล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม